อำเภอในภาคใต้ครับผม อำเภอแรก
ตะกั่วทุ่ง
จังหวัดไหน
ดีบุกอยู่ทุ่งทุ่งอยู่ทุ่งยางแดงอยู่อ่ะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วพังงา
พังงา
พังงา
ถูกครับโอ้ย ต่อไปครับ
กงเหรอ
กงหลา
อ๋อกงเหรออำเภออ่ะแรงตายว่านะปัดลุง
ปัดลุง
ปัดลุง
ถูกครับผมโอ้ย ต่อไปครับ
ทุ่งตะโก ทุ่งเหมือนกันตะโก ภาคใต้ภาคใต้มี14จังหวัดแต่ละจังหวัดมีหลายอำเภอ และอำเภอแต่ละอำเภอไม่รู้มีกี่ตำบล
มึงอย่าพูดได้ยาวทำไม
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
ผิดครับผมชุมพร ต่อไป
อำเภอเกาะลันตา นี่เป็นอำเภอด้วยเหรอ เกาะลันตา สตูล
สตูล
ไม่เอาไม่เอาเอ้ยสตูลสตูลพี่สตูลตอบแล้วตอบแล้วสตูล
ไม่เอา จังหวัดสตูล
ครับ
จริงไหมเนี่ย กระบี่ครับผม
ผมไม่เคยไป ไม่เคยไป
คอมเมนต์เลยครับ สุดท้ายผม
อำเภอลำทับ ลำทับลำทับสุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์อีกแล้ว
สุราษฎร์สุราษฎร์มันสุราษฎร์นี่
กระบี่ครับผม
ไปวนลงขึ้นบนเลยเหรอไม่ขึ้นบนบ้างเลยพี่
2 คะแนน